พี่หมื่นฟ้าครับ เดี๋ยวเราเนี่ยต้องเริ่มฝึก skinship กันให้มากขึ้นแล้วนะครับ
อืมยังไงเหรอครับตัวดื้อ
ชอบอันหนึ่งที่แบบว่า เดี๋ยวเราต้องแบบฝึก skinship กันแล้วนะครับ
โอ้ย
อ๋อ
แล้วเราตอบว่าอะไร
อืมไม่ได้ <laughs> ตอนเล่นตอนเล่นตอนเล่น
เอหรือโดนจีบสามสองหนึ่ง
โดนจีบ
โดนจีบ
เฮ้ยอ่ะตอบอ้อนคนอื่นหรือโดนคนอื่นอ้อน อ้อนคนอื่นหรือโดนคนอื่นอ้อนสามสองหนึ่ง
โดนคนอื่นอ้อน
โดนคนอื่นอ้อน
โอ๊ยเป็นสายอยากโดนคนอื่นอ้อนเหรอ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวตอบไม่ตรงกัน
อันนี้คือไม่ได้เอาใจตัวเองแล้วคือแค่รู้สึกว่า
อ๋ออันนี้คือ
ตรง
เอาใจพี่
ใช่ เดี๋ยวพี่โทรตอบไม่เดี๋ยวตอบไม่ตรงกันไง
โอ้แปลว่าเรารู้ใจพี่เหรอเนี่ย
ก็เดาเอา
ๆเออเจ็ดสิบห้าบาทจากหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท
โอ้โหรถแรงมากครับ
บึ้นบึ้น
จริงเป็นตัว routine ของเรานะฮะบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้นะจ๊ะรีบกดเข้าตะกร้าเรามีคูปองส่วนลดนะฮะห้าสิบบาทวันนี้พร้อมเล่นเกมไหมพี่โทมัส
โอ้พร้อมแล้วครับผมคือผมมาพร้อมตั้งแต่บ้านแล้วครับ
เออ
เฮ้ย
คุณก้องล่ะ
ผมพร้อมตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับ
เออ
อ๋อ
พอให้เลี้ยงลูกมาได้ดีไหม
ขอบคุณครับแม่
เออเป็น
นี่รูปอะไรเหรอครับ
อันนี้รูปพระอาทิตย์ครับ
อ๋ออันนี้รูปพระอาทิตย์แต่นี่รูปหล่อนะครับ
เออมันรีมาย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 สี
พี่หมื่นฟ้าครับ เดี๋ยวเราเนี่ยต้องเริ่มฝึก skinship กันให้มากขึ้นแล้วนะครับ
อืมยังไงเหรอครับตัวดื้อ
พี่ใหม่มีแผนไปเที่ยวไหนกันหรือยังสองคน
เฮ้ย
อุ้ย
อะไร คืออะไร
ก็
ก็อุ้มไว้ก่อนอุ้มไว้ก่อนได้ไหมล่ะ
เอ อ
อืม
อุบไปก่อนหรือยังไม่มีแผน คืออาจจะมีแล้วแต่ว่ายังไม่ยังไม่ได้แบบเลงไว้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เออ
อืมขอขออุ้มไว้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวจะหลุด
อ่า
spoil
อ่า
เฮ้ย จริงปะ ไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเออ
เขาบอกว่าถ้า อี พี ห้าเขินเนี่ย อี พี หกจะเขิน พี่หมื่นฟ้าครับ เดี๋ยวเราเนี่ยต้องเริ่มฝึก skinship กันให้มากขึ้นแล้วนะครับ
อืมยังไงเหรอครับตัวดื้อ
เข้าใจนี่ต้องให้ใครดูแลครับ
หึ
เข้าใจนี่คือแบบ
เออ อันนี้คือไม่ได้เอาใจตัวเองแล้วคือแค่รู้สึกว่า
อ๋ออันนี้คือ
ตรง
เอาใจพี่
ใช่ เดี๋ยวพี่โทรตอบไม่เดี๋ยวตอบไม่ตรงกันไง
โอ้แปลว่าเรารู้ใจพี่เหรอเนี่ย
ก็เดาเอา
ๆเออ
อืม
มาข้อนี้แหละมาดูว่าจะเอาใจใคร
อุ้ยอันนี้รูปอะไรเหรอครับ
อันนี้รูปพระอาทิตย์ครับ
อ๋ออันนี้รูปพระอาทิตย์แต่นี่รูปหล่อนะครับ
เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องคมแบบนี้
อันนี้พระอาทิตย์อันนี้
มันต้องคมแบบนี้ เออนะเออ
เขาบอกว่าถ้า อี พี ห้าเขินเนี่ย อี พี หกจะเขิน
อะไร
ที่รัก
ทำไมอ่ะทำไมเป็นที่เรา
ไม่กล้องเลือกเพราะเป็นตัวเองไง
ก็เพราะว่า
เออแล้วคุณเดาใจน้องเหรอ
ใช่
อืมแล้วคุณ
ผมผมเลือกเพราะเดาใจน้องเพราะว่าข้อแรกน้องเดาใจ
เออ โอเค